สวัสดีค่ะ ช่องครัวลำเพลินนะคะ นี่จะพามาดูบอสแจกเงินนะคะ
ส่วนใครที่ไม่เป็นกระเทยไปเต้นกับ โอเคไหมจ๊ะเอ คนมาไปด้วย แอดมินหลักอยู่ไหนลูกแอดมินหลักไลฟ์สดที่เพจไลน์ตั้งนะ ไหน แป้งโกกับไม้กับอะไรอยู่ไหนหมดไหน นี่ใส่เนี่ยคือไม่เห็น มาหากับเพิ่งเดินมา แอดมินวงอยู่ไหนแอดมินวงทำหน้าที่อยู่ไหนนี่
อืมอืม
เวลาไหนสำคัญหายหัวเลย
อืม อืมอืม
อยู่ไหนนี่ ไอ้หูจักอันไหนสิเอาบ่เอานะเว้ยโอ้ยเห็นงานไหม มาอย่าช้าที่ละ
ครับพี่น้องครับ
เหมือนบอกนั่นแหละครับเวลาพ่อบอกข้างล่างให้แชร์นะครับแชร์งานแชร์เพลง นะครับแชร์ โปรไฟล์ที่จะเข้ากลุ่มปิดนะครับช่วยกันเราองค์กรเดียวกัน
น้ำแน่ เออน้ำแน่
หน่อย
เออ
ขอสองฝั่งนะบอสสองฝั่ง
อืม
ทำเวลาโลกแดนเซอร์เขารอ
ส่วนหมอลำที่เป็นนักแสดง
แจกเงินแสนแสนเน้นๆแสนกลัวเปลือกพี่น้องค่ะสมาชิกใน
นักแสดง story แยกออกไปเลยนะคะ
หมอลำคนละ 200
พ่อ เหยียบตีนรถได้เหยียบรถเหยียบรถ
ที่มาหา
แสดงสตอรี่
ไลค์แชร์ไปนะครับไลค์แชร์ไป
แดนเซอร์มานะลูกนะมาเด้อ costume costume ขอต่อแดนเซอร์ด้วยนะคะ costume costume ขอต่อแดนเซอร์ด้วยค่ะ
ขอบคุณด้วยพี่น้องครับของกองมือครับด่วนนะครับแรงครับ129 บาทครับ
FC กลุ่มปิดคือการันตีแห้งมาขึ้นหัวเจ็บท้อง ซึ่งทั้งหัว
แล้ว story เขาบอกว่าเขาล่อเนาะ
แมนค่ะ หนูโพสต์รูปอะหนูถ่ายรูป เขาเป็นเมน
story ยังว่าไป
แมน
แจกเงินนี่หลายหลายเร็วความจังมาจะใส่วะ แล้วคือหลายเถอะ
เดี๋ยวขอแดนเซอร์ให้หมดก่อนนะคะ เบื้องหลังมาเลยค่ะเบื้องหลังมาเลยต่อตรงแถวบอสเลยค่ะ
ไปสอบแม่พอ
ขอสองแถวขอสองแถว ขอสองแถว
ทุกอย่างมาหมดแล้วหน้าตาหน่วยก้าน เสียเรื่องกับความ
ไปตอนน้ำมูกกัน
หลายหัว ว่าคือโดนมาเลยหรือว่าประมาณหา
เอามาเลยมานี่มาแถวนี้ด้วยมาแถวนี้ด้วยสองแถวเร็ว เร็วมา เร็วเร็วลูก มารอเร็วมา อ่ะให้ก่อนค่ะทีมเบื้องหลังค่ะมาค่ะ ทีมเบื้องหลังค่ะ
แจกจริงพี่น้องแจกดูแล้วแต่ว่าโอกาส ว่าโอกาสใส่กับโอกาสค่ะว่า
เจ้าของเสียงครับพี่น้อง คนภาคให้
เจ๊เจ้าค่ะ
ผู้อยู่เบื้องหลังคนละ200
วันนี้เราจะแต่งหน้าแบบเต็มๆไม่เหยอะ
ต่อแดนเซอร์เลยต่อเจ๊หอมเลย
นี่เอาแบบไม่เหย
ต่อเจ๊หอมเลยค่ะแดนเซอร์เบื้องหลังต่อเจ๊หอมเลยขออนุญาตนะคะ ทีมเบื้องหลังต่อเจ๊หอมเลยนะคะ หมอลำมาฝั่งบอสเลยค่ะหมอลำมาฝั่งบอสเลยค่ะ
ไอ้เขาไม่เอา
หมอลำ
นักแสดง story หายไปค่ะ
ไอ้ฮอนดีหรือไม่เหรอวะ
เดี๋ยวทีหลังค่ะนักแสดง story เราเดี๋ยวทีหลัง
ครับผมได้ของเชื่อครับ ไอเรื่องเอาอันไหนอันนี้เอาแดนเซอร์หรือเอาเป็นหมอลำ แดนเซอร์300
แม่สวัสดีค่ะจ้าสวัสดีจ้าเอาไป
เดียวกับพ่อ หมอลำคนละ200
จ้าเจโนตนี่ เอามาที่แซมมาเอาเจโนตอีก100 นึงดิ เอานางเอกเราโอ้ยสวัสดีสันสะอ่อนสู้ไม่เพิ่น
เดี๋ยวมันจะหลุด แบงค์แบงค์ แบงค์มัน
สู้ไม่เพิ่นสะอ่อนครับ เอามาเอาน้องแก้มขอบคุณค่ะค่ะแล้วก็ขอ
เราแบบงงว่าเราเอียงขอบคุณค่ะ จะไปเยี่ยมน้ำเขา
ผู้ใดเป็นหนี้รับเงินแล้วมาใส่หนี้เด้อบัดนี้ ผู้ใดได้รับเงินแล้วเป็นหนี้มาใส่หนี้เด้อ
เสียงที่เป็นจังซี่ คือว่าเจ้าเป็นไอ้ปรมาจารย์เรื่องยาเรื่อง
กามาปากกามา
อยู่กับเดี๋ยวให้
เอาดักเราแล้ว
ขอบคุณไปด้วยพี่น้องเด้อ บัตรราคา129 บาทเข้าไปในกลุ่มปิดได้เลยนะครับทักไปที่เพจสาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจนะครับแล้วก็มีแอดมินทาตอบ
คนไหน costume เดี๋ยวขอคุยครับ costume มานั่งตรงเต็นท์ผมนะครับทำงาน costume ครับ เจอกัน costume นะครับแผนก costume มาเจอกันอยู่ที่เต็นท์นะครับ ขอคุยกับ costume หน่อย
พื้นที่มันแคบนะพี่น้องมันนี่พื้นที่แคบแห้งนะครับพี่น้องที่สามารถเป็นเรื่องต้องเข้าใจนะครับ
ให้ costume ให้
<laughs>
สุดยอดเลย